BOY TCส่องโลก BOY TC ส่องโลก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยครับสวัสดีคนฮักควายสุภูสุคนครับ มือนี้กับพาพี่น้องเข้ามาอยู่ ทางอำเภอชุมแพครับจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีสุดยอดพันธุกรรมควายงามควายยักษ์ควายใหญ่เรียกว่าเป็นสายท็อปของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้ อนุรักษ์และพัฒนาควายไทยครับ ครับผมจักรพงศ์ปีกลางนะครับหรือ ในวงการนะครับเขาเอิ้นว่าหมอต่อนะครับหลายคนก็รู้จักกันดีนะครับ
ครับผม
เมื่อนี้นะครับเมื่อนี้มีพ่อพันธุ์มาแนะนำพี่น้อง นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับขอบคุณพี่บอยนะครับที่เสียสละเวลามา ถ่ายให้ผมนะครับถ่ายให้น้องนะครับขอบคุณพี่บอยนะครับ สำหรับตัวนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่ตัวนี้ก็คือเจ้ากริพเพน นะครับเจ้ากริพเพนเป็นลูกของ เพชรภูแพงนะครับ แม่คำแพงของพี่เอ อุดรนะครับ ตัวนี้เป็นแม่เดียวกันกับเจ้าเขาดินนะครับของลูกทุ่งฟาร์มพี่เอี่ยวนะครับ เป็นแม่เดียวกันนะครับเป็นน้องแท้ๆของ พญาเขานะครับเจ้าเขาดิน นะครับตอนนี้อายุ2 ปี 9 เดือนนะครับส่วนสูงเฉียด160แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ
ครับผม โอ้ก็เรียกว่าไงแห้งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่ครับนี่คือเจ้ากริพเพนโอ้ซื้อกับจังแม่นท่านสมัยแห้งเนาะ <laughs> ซื้อท่านสมัยแห้ง
ครับ
จุดเด่นพ่อพันธุ์ตัวนี้พี่หมอมักตรงไหนครับ
สำหรับเจ้ากริพเพนนะครับที่ชื่นชอบนะครับโดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบ ควายที่เขาใหญ่นะครับกระดานเขาใหญ่กระโหลกใหญ่ นะครับแล้วก็กระดูกโครงสร้าง แล้วก็ ส่วนลึกของลำตัวนะครับตัวนี้คือตอบโจทย์ในส่วนตัวของผมนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ที่ไปถือใจเกษตรกรพี่น้องท่านใดก็ ยินดีนะครับยินดีรับผสมนะครับพี่น้อง อยากได้ควายเขาใหญ่นะครับอยากได้ควายตัวลึกนะครับสายเลือดพันธุกรรมดีชัดเจนก็ ติดต่อได้นะครับพี่บอย
ครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อนี่มีช่องทางใดนะครับ
สำหรับช่องทางการติดต่อของผมนะครับเบอร์โทรผม 087-481-2850 นะครับแล้วก็ Facebook หมอต้อมือโปร นะครับ สำหรับ การรับฝากผสมนะครับตัวนี้กิฟเพนนะครับฝากผสมรับ ฝากผสมที่ 2,000 นะครับรับประกันติดนะครับพี่น้องมาได้เลยนะครับจนติดนะครับ 2,000 นะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่เขตชุมแพนะครับหนองเรือ นะครับภูเวียงนะครับเวียงเกา นะครับเวียงเกาแถว ภูเขียวนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับ
พี่น้องเฮาที่มักสายเขาครับสายยักษ์สายใหญ่ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับผม
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่กล้ามเนื้อดีพร้อมเพราะว่าด้วยความเป็นทายาทของเพชรภูแพงเนาะเฮารู้ดีอยู่แล้วครับว่าเพชรภูแพงนี่จ่ายลูกออกไปในด้านเนื้อหนังดีแห้งครับลูกของเพชรภูแพงแต่ละตัวนี่คือการถ่ายทอดพันธุกรรมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแม่ของเขานี่เป็นแม่เดียวกันกับเจ้าเขาดินก็เลยสิได้ความใหญ่โตของเขาครับกระดานเขา
กระดานเขานี่
นี่จักนิ้วครับ
จะ9 นิ้วแล้วครับ
จะ9 นิ้วแล้ว
แม่นครับเหลือนิดเดียวครับ
เนี่ยใหญ่คักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
จะ9 นิ้วแล้วครับ
คันเทียบกับอ้ายเพิ่นตอนอายุซ้ำกันนี่
ผมว่า ตัวนี้ไปกว่าครับ
ใหญ่กว่าอ้ายอีก
แม่นครับใหญ่กว่าครับ
พี่น้องเบิ่งเจ้าเขาดินพญาเขาเด้อตอนอายุซ้ำกัน <laughs> แล้วปัจจุบันพี่น้องว่าเจ้าเขาดินนี่เขานี่เป็นช่วงจังไดครับ
ครับ
คือตัวนี้นี่ใหญ่กว่าเจ้าเขาดินอีก
ใหญ่กว่าครับตัวนี้ใหญ่กว่า นะครับแล้วก็ บ่ว่าจะเป็นพี่เอลพี่เอหรือว่าทั้งเสี่ยแนทเสี่ยมอด บอกเลยว่าตัวนี้ใหญ่กว่าไอ้
ครับผม
ใหญ่กว่าแน่นอนครับถ้าอายุเท่ากันครับ ทั้งกระดานเขาทั้งเนื้อตัวทั้งส่วนสูงครับ ตัวนี้ต้องใหญ่กว่าแน่นอนครับ เพราะว่าอายุแค่นี้นี่ ยังไปก็อ้ายครับตัวนี้ นะครับหน้าเขานี่เก้านี่ผมก็ คาดว่าถ้าได้ เต็มควายน่าจะมี10 นิ้วครับ เป็นไปได้นะครับ
มีความเป็นไปได้เนาะ
แมนครับมีความเป็นไปได้ครับตัวนี้ครับ
ครับผม เต็มควายอาจจะได้10 นิ้วเพราะว่าตอนนี้2
แมนครับ
ปีเท่าไหร่ครับ
2 ปี 9 เดือนครับ
2 ปี 9 เดือนนี่ไป 9 นิ้วแล้ว
ครับ ครับ
โอ้พี่น้อง
ใหญ่ครับ
เราเป็นควายที่สูงโตเนาะตัวนี้
แมนครับ
คำว่าสูงโตก็คือความหนาความลึกของลำตัวครับ
แมนครับ ความหนาความลึกครับ
เวลาเฮาเข้าใกล้นี่มันสิสูงครับแต่ว่าเบิ่งไกลๆนี่ทรงคือสิบ่สูงเพราะว่าท้องเพิ่นเลิกก็เลย
แมน
ท้องอยู่ใกล้แผ่นดินแล้วไปคันเว้าให้มันหล่อน
แมนครับ
<laughs> เลิกแห้ง
ลึก ลึกครับลึก ตัวนี้ลึกลึกหนาเนื้อหนัง นะครับหนาเนื้อหนังดี
ท่ายดีพร้อมเนาะพี่หมอเนาะ
ครับ ท่ายดีครับท่ายดี
ท่ายดีแห้ง
ครับสายนี่ท่ายดีครับ ท่ายดีเนื้อดีแล้วก็ ธรรมะกะโหลกเนี่ยโอ้กะโหลกใหญ่ครับคือไหวกะโหลก
ครับผม
เป็นควายที่กะโหลกใหญ่ครับ
ครับ
กะโหลกใหญ่เข่าใหญ่ ขาใหญ่ครับ บ่พลาดครับ นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดที่มักแบบเขาใหญ่ๆกะโหลกใหญ่ๆนะครับ ถ้าผู้ใดมักแบบนี้เนี่ยโอ้บ่พลาดครับบ่พลาด
คือเอาจริงๆถ้า สิพัฒนาควายในยุคปัจจุบันในช่วงกระแสควายณปัจจุบันเนาะ
ครับ
ถือว่าน่าสิตอบโจทย์มากๆแล้วครับเพราะว่า
แม่นครับ โอ้ตัวนี้แน่นอนครับ
คันเอาไปสร้างขายเป็นเนื้อก็ได้ปริมาณเนื้อที่หลายกว่าครับ
แม่นครับแม่นครับ
นั่นหมายความว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเป็นเงินนี่หลายกว่าแน่นอนครับผม
แม่นครับแน่นอนครับตัวนี้ครับ
คันดีบ่ดีเพิ่นส่งลูกเคมีเข้ากับแม่พันธุ์นี่
ครับ
อาจจะเป็นยักษ์ใหญ่ไปเลยก็ได้ครับผม
มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับพี่บอย
ครับเพราะว่าสายเพิ่นนี่แน่นแห้ง
ครับ ครับ สายเนี่ยทั้งพ่อทั้งเมียครับ อันนี้ครับ
เนี่ยครับพยายามจะให้พี่น้องเขาเบิงทุกอริยบทครับผมเบิงท่วงท่าเบิงท่ายาง ถือว่าเป็นควายหนุ่มที่แข็งแรงครับ แข็งแรงสุขภาพดีแห้ง เนี่ยครับโอ้เขาใหญ่แห้งครับพี่น้อง ขันเบิ้งทั้งนานี่ คันที่ให้เปรียบนี่ คอยเปรียบใส่รถแลมโบกินี่พู้นแหล้ว ส่งเขาส่งสปอร์ต นี่แหละส่งเขาสาวสกิดแม่เหลียวหลัง คันว่าย่างไปตลาดนี่ห้วยสาวนี่ควักขี้คางแม่เลือนบุเรนะคันเขารุ่นน่ะเพราะโดยส่วนตัวบอยทีซี่ก็มักควายเขาใหญ่อยู่แล้วนะ
ครับ
มันเบิงมีบารมีครับเขาส่งเสีย ภาษา เจ้าควายเฮา
อยากฝากนะครับพี่น้องที่ อยากได้พันธุกรรมนะครับอยากได้พันธุกรรมอยาก
<laughs> ครับผม
รับผสมนะครับ รับผสมที่ 2,000 นะครับ พี่น้องอยู่ในเขต ใกล้ๆนะครับยินดีรับ ฝากผสมนะครับรับผสมนะครับ ในราคาที่ 2,000 บาทรับประกันติดนะครับพี่น้องท่านใดก็สนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ผมนะครับในพี่บอยที่ขึ้นในหน้าจอนะครับ
ครับผม
แล้วก็ ให้พี่น้องที่ สนใจอยากมาชมตัวจริงก็ได้นะครับ โทรมาได้นะครับตลอด24
ครับผม
ชั่วโมงนะครับ
ครับอันนี้พิกัดนี่เฮ้าขึ้นอยู่ตรงไหนครับ
พิกัดอยู่บ้านหนองสลานะครับตำบลหนองเสาเล้าอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
นะครับ
เอาละครับพี่น้องครับนี่ก็คือ เรื่องเล่าของสุดยอดพ่อพันธุ์หนุ่มน้อยอนาคตไกลครับผมสุดยอดพันธุกรรม จากพี่หมอต่อครับที่เอามาแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้พัฒนายกระดับควายยักษ์ควายใหญ่ ในเขตอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ในเขตจังหวัดใกล้เคียงครับก็ปัจจุบันก็ยินดีฝากผสมครับผม แบบไปกลับเนาะ 2,000 บาท
ครับผม
เดี๋ยวโครงการนี้รอติดตามในอนาคตบ่ครับ
ครับผมรอติดตามครับ
ครับผมเดี๋ยวอาจจะมีขยับขยายข้อกสิรับฝากแบบโครงการเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวแจ้งไปอีกเทื่อนึงครับผม
ครับ
เอาละครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับพี่หมอต้อเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติต้อนรับบอยทีซีส่องโลกครับ ก็ศิลาพี่น้องเข้าไปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ